395,000 บาทนะครับ คันนี้ครับเป็น FC จังหวัดเลยนะครับ ซื้อภายใน 5 นาทีนะครับ เป็น FC ที่ดูรถเร็วมากๆนะครับ เป็น FC จังหวัดเลยนะครับอำเภอวังสะพุงนะครับ มาดูรถไม่ถึง 5 นาทีครับ ก็อุดหนุนL5018 คันนี้ไปใช้งานนะครับ ราคามิตรภาพครับของดีราคาประหยัดนะครับ โอนทะเบียนฟรี จัดส่งฟรีตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ยางสวย 4 เส้น 395,000 บาทนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางจังหวัดเลยมากๆนะครับ รับคูโบต้า L5018 สวยๆไปใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี ระบบการใช้งานปกตินะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางเมืองเลยนะครับ อยากได้รถสวยๆอย่างนี้ สภาพดีๆอย่างนี้นะครับ ก็อุดหนุนได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ <laughs> จากจะส่งที่ต้องจะส่ง 3 คันครับ ก็เลยเป็นจะส่งเพิ่มอีกเป็น 4 คันนะครับ เพราะว่า FC มาดูรถแล้วให้จะส่งวันนี้เลยนะครับ ใจถึงพึ่งได้ปอดใหญ่กว่าตับนะครับ FC จังหวัดเลยนะครับ ปอดใหญ่กว่าตับนะครับ ซื้อตอนนี้ส่งตอนนี้ได้ไหมอ่ะจัดไปนะครับ ใส่พานไถหลังนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน FC ท่านไหนอยากได้รถสวยๆนะครับอยากได้รถสภาพดีๆนะครับ โปรปีใหม่นะครับ โปรขอบคุณลูกค้ายัง อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ อยากได้อยากซื้ออยากหานะครับ <laughs> อยากซื้อรถไปให้แฟนอยากซื้อรถให้พ่อให้แม่ อยากซื้อของขวัญให้ตัวเองนะครับ ก็มาอุดหนุนเซลอ้วนได้นะครับ มาอุดหนุนเซลอ้วนได้นะครับ ซื้อกันคนละ2คันก็ไม่ได้ว่านะครับ ซื้อกันคนละคันก็ไม่ได้ว่านะครับ ขอให้ได้ขายนะครับอ่ะปอดใหญ่กว่าตับนะครับ FC จังหวัดเลยนะครับ FC ท่านแรกนะครับ ที่ดูรถไม่ถึง 5 นาที แล้วก็สั่งปิดนะครับ ให้จัดส่งนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ FC ตัวจริงนะครับ ส่วน FC ท่านไหนอยากได้นะครับ <laughs> รถสวยๆยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ อยากได้วันไหนโทรหาเซลวันได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับ แท็กเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะสนใจโทรหาเซลวันได้นะครับ ขอบคุณครับ